สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านครับ เราก็ถ่ายบรรยากาศของ เอ่อถ่ายบรรยากาศของ ต้นตาลนะครับไปเรื่อยๆครับผม อ้าว สวัสดีครับบอส ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เจอ เจอโดยบังเอิญเลยครับผมมาต้นตาลเจอบอสโอ้โชคดีจังครับผมบอส
เออ
ครับ
ลำแพนก็ร้องไห้เออเดี๋ยวเดี๋ยวไป
ครับผม
ป๋ามดมาทำอะไรเนี่ย
ผมมาเอ่อเดินสายยายเข้ามาเอ่อกับแม่ติ๋มมาซื้อของครับผม
เห็นโพสต์อยู่เห็นอัพคลิปอยู่เมื่อกี้ว่าอะไรอยู่แถวต้นตาล
ครับโอ้ดวงดีจัง ครับผม
อ่า ไม่พอดีมาแม่ลำเพลิน
ครับ ครับผมงั้นเดี๋ยวผมเดินตามถ่ายถ่าย
แม่ลำเพลินมาสั่งอาหารพอดีพอดีเสี่ยนนท์กับอาจารย์ช้างมาที่บ้าน
ครับผม
ก็เลยแวะมานี่เพราะว่ามา
ครับผม
ลำแพนไงพาลำแพนมาหาหมอลำแพน
ครับผม
แผลนม
อ๋อแพ้นมครับผม
แผลนม
ครับผม
อืมแล้วป๋าได้อะไรบ้างเนี่ย
ก็ไลฟ์สดไปนิดหน่อยคนดู ยอดคนดูยังน้อยอยู่พันกว่าเก้าร้อยก็มีแต่ก็ค่อยๆทำไปไม่เป็นไรบอสทำไปเรื่อยๆตั้งใจทำ
ฮะ
แฟนคลับ เอฟ ซี ก็ให้ความเมตตาตลอด ครับผม
อืม
ลงไปหลายคลิปวันนี้
กินข้าวเลยเหรอ
เรียบร้อยครับบอสครับเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยทุกอย่าง เหลืออย่างเดียวไม่เรียบร้อยคือ
โอ้วันนี้หลายคลิปแล้วนะนี่
วันนี้หลายคลิปครับบอสก็
โอ้สุดยอดทำไปเดี๋ยวเอฟ
ผมทำไปเรื่อยๆครับผมครับผม
ซี อ่า ทำไปเลย เอฟ ซี จะได้ติดตามไง
ครับผม
เห็นผมดูอยู่เมื่อกี้นี่หกเจ็ดคลิปแปดคลิปเลย
ครับ ครับผมใส่ไปเช้าก็จะเช้าครับ
อ่าแต่คนดูก็มันจะมีคลิปคนดูเยอะคลิปคนดูไม่เยอะ
ครับไม่เป็นไรครับผมก็ให้แฟนคลับ เอฟ ซี
แล้วแต่สถานการณ์
ครับผมได้ครับบอสครับผม
ดีแล้วทำไปแต่ก่อนยังไม่ได้ทำไม่มีคนติดตาม
ครับผม
พอทำแล้วก็ดีแล้วโชคดีแล้วคนติดตามเป็นหมื่นแล้ว
ครับผม ครับผมครับ
แต่ก่อนป๋ามดเขาเป็นใครยังไม่มีใครรู้ไงตอนนี้หมื่นกว่าคนแล้ว
ครับผมบอส
ป๋านุชกับเสี่ยนนท์มาคู่ขี้เลยตอนนี้เนี่ย
ครับป๋านนท์จะโอ้โหป๋านนท์คนดูหลายหมื่นผมผมยังยังน้อยอยู่ครับเดี๋ยวครับผมเดี๋ยวครับเจอ
มาแล้ว มาเจอ
เดี๋ยวสวัสดีคุณนาย เดี๋ยวสวัสดีคุณนายหน่อยเจอ โอ้
เจอโดยบังเอิญ
กราบสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ
อ่าคุณนายครับสวัสดีครับซอนุชครับสวัสดีครับ
บอสร้านนี้นะกับร้านนี้
ครับผม
อ่าอ่า
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ครับผม โชคดี
เอากัดเดี๋ยวเดี๋ยวเรามา
อันนี้ น้องครับว่าไงครับสวัสดีครับ สวัสดีครับยายติม
จ้าก่อนเดี๋ยวจ้ากล้องสวยๆลูกนี่
เออสวัสดีค่ะอายุมั่นขวัญยืนนะครับผม
มือเลอะแล้วมือเลอะแล้ว
ครับวันนี้ขอความกรุณาสักคลิปนะครับผม
น้อยก็ได้กินไอติมก็อย่างนี้เลยเด็กน้อย
ปะปะปะ
ครับผมขอตามถ่ายบอสไปนะครับผม
เอาไปไปกับแม่ไป เอาไปกับแม่ทั้งนั้นอ่ะ
โชคดีจังเจอ ครับผม
ไหนสั่งอะไรไว้ใกล้ ใกล้ได้ยัง
ครับผม
เพราะว่าสั่งอาหารไปให้ทีม เสี่ยนนท์
ครับผม มามาที่ที่
กินด้วย มามามาที่โดม
มาถึงแล้วนะครับผม
ฮะ
มาถึงยังครับผม
มาถึงแล้วโทรไปเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าอยู่โดมอยู่
อ๋อครับผม เจนนท์ก็โอเคครับ
โอ้โห อุปกรณ์คุณไม่ธรรมดานี่เป็นยูทูบเบอร์มืออาชีพแล้วนะนี่
ไม่ก็กะจะ
โอ้โห
ครับผม
ยอดเลยเท่มากเลย
ครับผม ครับก็ทำไปครับค่อยๆทำไปบางทีกล้องก็สั่นบางทีก็พูดยังยังไม่ไม่ work เท่าไหร่บอสค่อยๆทำไป
ไม่บอกแฟนคลับด้วยหน่อยแต่ละงาน
ครับ ครับผมบางทีแฟนคลับบอกเสียงเบาเพราะว่าบางครั้งก็ลืมลืมไมค์ลืมอะไรมาไง
นี่ โปสเตอร์ออกมาแล้วนี่เห็นไหมเท่ๆเนี่ย
โอ้ ครับผมโปสเตอร์จบแบบเท่ๆครับผม
อ่า เนี่ย
ครับผม
เจอกันวันที่สามสิบเอ็ดตลาดร้อยปีหนองบอนแดงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี
ครับผม
วันที่หนึ่งเมษาเจอกันที่
ครับ
นี่เห็นไหมแถวเคหะร่มเกล้านี่ปากทางเข้าเคียนร่มเกล้า
ครับผม ครับผม
วันที่สามวันที่สองเจอกันวันเสาร์ที่สองเจอกันที่
ครับผม
งานบุญประจำปีวัดบึงทองหลางลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งไง
ครับผม
วันที่สามปากทางวัดเก่าพันทองชลบุรีไง
ครับ
สุดยอดไหมล่ะ
สามวันใช่ไหมครับ
สี่วันนี้ไงสามสิบเอ็ดนี่ไง
ครับ ครับผมสี่วันอาสามเอ็ดวันเป็นครับผม
เออ
ครับผม
เนี่ยสามสิบเอ็ด
ครับ ครับผม
แตะด้วยดิเวลามันไม่ชัดก็แตะโฟกัสด้วยนะเห็นไหมล่ะ
ครับมันไม่เป็นอ่ะบอส ครับผม
เนี่ยวันที่สองเนี่ย
ครับผม
วันที่สองที่เราเคยไปเล่นมาเมื่อกี้ที่คนเยอะๆใช่นี่วันที่สามเรามีรถแห่ด้วยนะเห็นไหมนี่
อ๋อคนแน่นเลยครับบอส ครับผม รถแห่มันที่ไหน
รถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จเห็นไหมนี่
ครับผม
ไปรอบนี้มีรถแห่ด้วย
อ๋อเอารถแห่ไปด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่สำคัญก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดก่อน
ครับผม
อืม
วันที่ยี่สิบเจ็ด วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผม
ฝากแฟนๆด้วยวันที่ยี่สิบเจ็ดลำเพลินออนไลน์ก่อนลงกทม
กลุ่มปิด ก่อนลงก่อนมาวันที่ยี่สิบเจ็ดลำเพลินออนไลน์ครับผมครับผม
อ่า เต็มวงปรับปรุงโชว์ใหม่เพื่อเตรียมกทม
ครับผมปรับปรุงวงใหม่เพื่อเตรียมกทมครับผม
ครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิม
เงื่อนไขเดิม
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
บัญชีเดิมหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทแฟนคลับ เอฟ ซี ศิลปินนี้เดี๋ยวบอสแจ้งอีกทีนะครับผม
ใช่ครับกำลังตามหาศิลปิน
ครับผม
โอเค
ครับผม
ครับ
คลิปนี้ขอขอขอเอ่อ เอ่ออยู่กับบอสนะครับผม
ใช่ครับ
ทั้งคลิปเลยครับผม <laughs> เพราะว่า
ไม่เวลาไลฟ์สดคนไปด้วยมันคนเห็นในไลฟ์สดแล้วไงมันก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่
ครับ ครับผม ครับผม
คลิปตอนกลางวันเมื่อกี้นี่ตอนเช้าอ่ะ
ครับผม
เพราะว่าไลฟ์ช่องด้วย
ครับผม
แล้วก็ไลฟ์สดที่เพจด้วยไง
ครับผม
อ่า
ครับ
แต่ว่า
ครับครับบอสครับ
เออ
ครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ครับ กราบด้วยหัวใจครับเมตตาป๋ามดกรุณาป๋ามดและป๋ามดช่องน้อยๆครับผมช่วยติดตามด้วยครับผมก็ได้แรงสนับสนุนจากบอสโจซ้อนุชและคุณแม่สุภาพ ที่ให้ผมมายืนตรงนี้ได้กราบขอบคุณอย่างสูงครับผม
ครับ
ครับผมบอส
ด้วยความเคารพ
ด้วยความเคารพครับผมบอส ครับผม ครับผม <laughs> ครับผม <laughs> ครับผมเฮ้ยบอสทานอะไรครับผมเนี่ย
หืม
ทานอะไรครับทานนี่หรือว่าซื้อกลับบ้านครับผม
ตอนเนี้ย
วันนี้ตอนนี้สั่ง
เอาซื้อกลับบ้านไง
กลับบ้านโอเคครับผม
ครับ
ครับผม มีบรรยากาศทั่วไปมาเจอบอสโจหัวหน้าทีมงานโดยบังเอิญครับผม นั่ง
รอแป๊บครับ
ครับผม
อาหารเสร็จแล้วแล้วป๋าจอดรถไว้ที่ไหนอ่ะ
จอดรถไว้ตรงอ่า K เค เอฟ ซี ครับผม
ฮะ
ไอ้ตรงข้างหน้าข้างหน้าครับผมที่ลานจอดรถครับผมบอส ครับผม คลิปนี้ถือว่าโชคดีสุดเลยเจอบอสโดยบังเอิญเพราะว่าแฟนคลับ เอฟ ซี คนถ่ายผมก็โอเคคนดูเยอะนะเวลาผมพูดไปแต่เวลาผมถ่ายคนน้อยเวลาผมถ่ายเองกับคนน้อยบางทีเสียงไม่ชัดมั่งอะไรมั่งลืมไมค์มั่งอะไรเงี้ย
อะไรนะ แต่ว่าเธอ
บางทีบางบางคอมเมนต์มาบอกว่า
คลิปหนุ่มโจล่ะมีคลิปหนุ่มโจล่ะมีคนดูไหม
คนดูคลิปหนุ่มโจก็ซุปตาของเราแหละครับ สองพันเศษๆหน่อย <laughs> ตั้งแต่เช้าแต่คนคลิปมันเยอะไง ผมก็เอาอย่างบอสโจบอกอ่ะ เอ่อวัดนี้คือบอสโจมาบวชวัดนี้นะครับผมนี่บอสโจบอกครับผม
ใช่ไงช่องเมติ๋มช่องช่องสุขช่องอะไรเยอะแล้วก็ช่องแอดดี้ก็ไลฟ์สดด้วย
เยอะเยอะเยอะแม่ติ๋มเยอะ แม่แม่ติ๋มเยอะ
ทั้งเพจเพจก็ไลฟ์อยู่ไง
ครับผมครับผม เดี๋ยวก่อนนะครับผมถือกล้องกลับตามบอสไปไหนครับผม เดี๋ยวผมตามบอสไปที่รถเลยครับผม
อาหาร
ครับผม เอาไปให้โอเคครับบอสครับ
แปดนาทียัง
ยังครับผมบอสรออีกสักนิดตามไปส่งถึงรถก็คงครบแล้วครับบอสบอส ขออีกนิดครับผม ขอความเมตตาจากบอสอีกสักนิดครับผมให้ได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 ้คลิปครับผมอันนี้ร้านอาหารที่บอสมาซื้อครับอาหารตามสั่งครับผม อาหารตามสั่งครับผมนี่ร้านที่บอสมาซื้อแล้วก็ ครับผม ครับผม ยังทีกล้องขยับเดี๋ยวช่วยบอสถือของหน่อย บอสผมช่วยถือไหมฮะ
คุณนิสัยดีมาก
อ่ะ ครับผมบอสครับเดี๋ยวผมถือให้ครับบอสครับเชิญครับผม ครับผม
ยังครับ ครับ เมื่อกี้สั่งอะไรอ่ะ
ครับผม
เท่าไหร่ครับ
ครับ สองร้อยแปดสิบ ครับผม ไปเรื่อยๆครับบอสเดินไปแล้วผมถือได้ครับผม สบายสบายสบายครับบอส
ยอดมาก
ครับผมครับผมอันนี้ผมถือได้ครับบอสเดี๋ยวบอสนำหน้าเลยครับผม
ครับผมตามมาเลยครับ
เดินตามครับผมครับผมได้ครับ เดินตะเทือนหน่อยครับเพราะว่าถือของด้วยครับกราบขอโทษแฟนคลับ เอฟ ซี ด้วยนะครับผม เดี๋ยวส่งบอสที่รถครับผม ครับผม นี่ตลาดต้นตาลนะ
โอ้ไกลจัง
ครับผมไม่เป็นไรบอสครับผม บอส
ถ้าผมกลัวป้า
เพลงไม่ไม่เป็นไรบอสผมถือได้บอสไม่เป็นไร
เอาผมถือขากล้องช่วยก็ได้
โอเคครับได้ครับบอสครับผมโอเค
ผมรู้ว่าเผื่อคุณโอ้โห
ครับครับผมบอสครับ
โอ้โหคุณถือเยอะจัง
โอเค ครับผมทำได้ครับบอส
มายุ่มมายุ่ยอยู่
<laughs> บอสครับเอ่อเมื่อเอ่อแม่ติ๋มเขาไลฟ์สดอยู่ แฟนคลับ เอฟ ซี แถวเอ่อเชียงใหม่เชียงรายเขาเอ่อคอมเมนต์มาบอกว่า เอ่อแถวน้องเอ่อเอ่อช่อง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 วิทยุสถานีต่างๆเปิดเพลงจบเท่ๆครับผมครับครับเดี๋ยวบอสหันหน้าหน่อย
กด กดถ่ายรูปหน่อยนี่กดตรงถ่ายรูป ไม่ต้องหันไม่ได้
โอเคครับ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 ผม ครับ ครับผมเรียบร้อยครับ
ที่ผมบอกหรือเปล่าที่วงกลมขาวๆใช่ไหม
ครับผมก็ขาวบอกเรียบร้อยครับผมคนเรียบร้อยครับบอส นี่เราเดินตามซุปตาไปครับผม มาซื้อของที่ตลาดต้นตาลเจอพอดีโชคดีไป ได้คลิปนึงครับผม ครับผมให้เดิน ครับบอสเอาขาขาขาตั้งบอสอาหาร สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ เอ้าลูกศิษย์มาจากไหนเนี่ย
อ๋อลูกศิษย์ก็มาเจอบอสโจพอดีเลยครับผม ครับผมสวัสดีครับบอส สวัสดีครับขอกากล้องครับผมบอสเรียบร้อยครับบอสเดินทางปลอดภัยครับผมเรียบร้อย
อ้าวขากล้องโอ้
ครับ ครับผม
โอ้ เกือบมีเรื่องเลยนี่
เรียบร้อยครับผม
ของของ
ของของผมครับ
ว้าเกือบมีเรื่องเกือบมีเรื่องผมนึกว่าของท่าน
ครับผมบอส ครับเดี๋ยว ครับผม
นึกว่าของผม
ครับผมบอสเชิญครับ
อ๋อ
ทุกตาผมเปิดตู้ให้ครับผม
โอเค
ครับผมบอส สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัยครับ
ครับผมเอามาจากไง
ครับ
เกือบมีเรื่องเกือบขากล้องหาย
ครับผมครับผม
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับบอสโจครับ
โอเคครับ
โชคดีครับเดินทางปลอดภัยครับด้วยความเคารพครับผม ครับผมบอสโจยมนินก็เจอโดยบังเอิญครับก็ได้คลิปหนึ่ง กับ หัวใจแฟนคลับ เอฟ ซี ด้วยความเคารพครับป๋ามดอยู่ยาว
โอเค
Official ครับผมบอสครับ ครับครับขอบขอบคุณมากครับ
เจอกันอยู่ที่บ้าน
ครับได้ครับเดี๋ยวตามไปที่หลังครับผม
โอเค
ครับบอสบอสครับกราบขอบคุณบอส
พอแล้วมันหลายนาทีแล้วเนี่ยจะถ่ายทำไมถ่ายแมวโล่เหรอ
ครับผมได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับโชคดีโชคดีมีชัยดูคลิปนี้ขอให้รวยๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ